ถ้าใครเลือกสีเขียวเรามาทำนายดวงกันดีกว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคำทำนายสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ใครจะดูดวงส่วนตัว ยี่สิบห้า นาที สี่คำถาม มีค่าครูแต่ ต้องไม่ลำบาก และดูดวง ต้องมีเงินจ่ายค่าครู ถ้าไม่มีดูฟรีแบบนี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลำบาก เรื่องการเงิน เอาเงินไปใช้ เอาไปจ่าย แล้วก็พร้อมถึงจะดูกันนะครับ คนที่เลือกสีเขียว คนที่เลือกสีเขียว เขาบอกว่า รู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่สบายๆ อยากจะนอนหลับพักผ่อน <coughs> อยากจะมี แบบไม่อยากมีเรื่องคิดเยอะ อยากจะปล่อยสมองแบบโล่งๆ กลวงๆ คนที่มี เลือกสีเขียวก็ จะเป็นอะไรที่อยากทำอะไรเรื่องส่วนตัวมากกว่า มากกว่าเรื่องของคนอื่น มากกว่าเรื่อง ชาวบ้าน อยากจะเตรียมแผนการทำอะไรบางอย่าง เพื่อ เรื่องสิ่งที่อยากจะทำของตัวเอง เป็น priority ก็คือเป็นอันดับแรก ฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการปล่อยชีวิตแบบชิลๆในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ คนที่เลือกสีเขียวจะมีญาติพี่น้องมีคนรู้จัก โทรศัพท์มาพูดคุย จะมีโทรศัพท์มีการนัดหมายมีการพูดคุย เกิดขึ้น ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ชิลที่สุด แต่อย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้อาจจะไม่ค่อยอยากกินอะไรมาก อยากจะกินอะไรเบาๆ ผลไม้ ขนมนมเนย อะไรที่เบาๆ นะครับ ฉะนั้นเป็นวันที่เอกเขนกที่สุดละ แล้วก็เป็นวันที่สบายใจด้วย ส่วนคนที่เลือกสีเหลือง เดี๋ยวผมหลับตาดูเนาะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า คนที่เลือกสีเหลืองเนาะ เขาบอกว่า จะมีเรื่องที่ต้องเดินทาง ไปหลายที่หลายตำแหน่งหลายจุด ทำธุระทำอะไรบางอย่างที่จะต้องไอ้นั่น ก็ถ้าเป็นคนที่เลือกสีเหลืองเนาะ เขาบอกว่ามีต้องทำอะไรที่แบบ หลายอย่าง แล้วก็มันเป็นวันหยุดสมมุติวันเสาร์เนาะ หรือว่าวันทำงานที่เล็กสั้นสั้นก็จริง แต่มีอะไรที่ต้องทำ ต้องไปเตรียมการต้องเดินทาง ต้อง ต้องทำมันให้เสร็จให้ทันตามเวลา ตามเวลานะ ฉะนั้นของทุกอย่างบางครั้งจัดเตรียมเวลาให้แม่นให้ตรงเวลา ถ้าเลือกสีเหลือง ไปให้ถึงกี่โมง ไปทำอะไร ทำตรงไหน คือแบบพรุ่งนี้วางแผน มีการวางแผนไม่เอกเขนกแล้ว คนที่เลือกสีเหลือง สีเหลืองเนาะเขาบอกว่าเป็นสีที่แบบเหนื่อยแทนคนอื่น รับภาระรับปาก รับทำหรือ ขนาดกินเนี่ยยังต้องกินเผื่อคนอื่นนะ คนอื่นมาบอกให้กินให้หน่อยเอามาให้เอามาใช้ หรือบางทีเอาไปให้คนอื่นเขาฝากมาฝากเรามาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย จะมีสองแบบ นะครับ สุดท้ายคนที่เลือกสีเหลืองเนาะ อาจจะหงุดหงิดใจคำพูดคนบางคน แต่ก็ปล่อยผ่านได้ดีฉะนั้นคนที่เลือกสีเหลืองอาจจะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้หงุดหงิดใจ คำพูด ปากคน แต่ก็จะปล่อยผ่าน นะครับวันนี้ผมหมอแกนต้องขอลาไปก่อน <coughs> สุดท้ายผมเป็นหมอดูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการฟังทุกๆครั้งนะครับ บ๊ายบายครับ